เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับผมจะพูดถึงด้วยการอยู่ด้วยกันอยู่สี่เกมนะครับผมซึ่งมีความแตกต่างกันในตัวของมันเองนะครับผมอันแรกคือ Highstreet นะอันที่สองคือ blocktopia นะครับผมอันที่สามก็คือ อะไรนะเอ่อ tranquilitycity นะครับผมและก็อันสุดท้ายนะครับผมที่โดน rug pull กันไปนะครับ Farm Planet นะครับผมเราจะไปดูเคสแต่ละอันกันนะครับผมซึ่ง อันแรกนะครับผม Highstreet Individual Individual Home Offering นะครับผม โดยการที่คุณเข้าไปนะครับผมล็อก บี เอ็น บี ไว้นะครับผมแล้วก็ สุ่มนะ สองพัน คนอ่าไม่ใช่สิห้าร้อย คนนะครับผมในการเข้าซื้อนะครับผมซึ่งมีโอกาสไหมในการเข้าซื้อผมมองว่ายังมีโอกาสสูงนะครับผมซึ่งคุณที่เข้าซื้อเนี่ยคุณจะเข้าซื้อไอ้ตัวเนี่ยฮะ ไอ้ตัวบินบินตรงนี้ครับผม ในการที่มันจะบินไปนะครับผมใน อ่าใน ห้องที่คุณได้เลือกนะครับผมก็คือมันจะมี อย่างหรูสุดนะครับผมเป็น Luxury Suite นะครับผมคือสามห้องนอนนะครับผมหนึ่งห้องน้ำก็ว่ากันไปนะ แล้วก็มีห้องแบบเล็กๆนะครับผมสตูดิโอเล็กๆนะอันนี้เป็นความเสี่ยงอันนึงนะครับผมที่คุณต้องรับนะครับผมว่ามันสามารถที่จะ ไอ้นี่ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งอันนึงที่น่าสนใจนะครับใน roadmap ของเขาก็คือ Real Estate นะครับผม Commerce นะครับ P ทู Earn เอ่อ Play to Earn นะครับผมแล้วก็ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมอันนี้สาม สี่อันเนี้ยถึงเป็น roadmap ที่น่าสนใจมากนะครับทำไม Highstreet ถึงน่าสนใจนะครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปลองเข้าไปดูกันนะครับผมรายละเอียดนะครับผมอีกห้าวันนะครับผมในการที่จะคุณมีโอกาสที่จะได้ รุ้นห้องนะครับผมว่าคุณจะได้ไหมนะครับผมโดย ticket ที่คุณจะได้นะครับผมคือสี่ ticket นะครับผมแล้วก็โอกาสที่คุณจะได้ในการซื้อใช้ไฮในการซื้อนะครับผมช่วงเวลาในการไฮตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมเหลือประมาณสองร้อยกว่าอ่าเดี๋ยวนะ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทโดยประมาณประมาณเอาตีบวกบวกสองร้อยไปนะครับผมต่อเหรียญนะครับผมก็ ราวๆสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผมก็ตก สาม สอง หก หกพันกว่าบาทนะครับผมต่อ ต่ออันนี้นะซึ่งในอีกห้าวันกว่าจะถึงเนี่ยก็พยายามเช็คดูดีๆนะผมเพราะว่าถึงเวลานั้นจริงราคาเหรียญจะขึ้นสูงนะครับผม อันที่สองนะครับผม blocktopia นะครับผมที่ผมจะพูดถึงนะครับผม มันขายนะครับผมไอส่วนของเป็น ad block นะครับผมที่เอาไว้โฆษณาบนตึกนะครับผมที่ยี่สิบเอ็ดชั้นที่เขาบอกนะครับราคาระดับขนาดกลางนะครับผมอยู่ที่ห้าล้านกว่าบาทนะครับผมรองลงมาก็ แตะเหยียบเหยียบล้านแล้วแหละครับตอนนี้เกือบเกือบล้านสามสามเกือบเก้าแสนกว่านะครับเกือบ เยอะพอสมควรนะสำหรับการที่จะเข้าถึงนะครับผม สำหรับเราที่เป็น คนที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะครับผมก็พยายามมองให้เป็นโอกาสไว้นะครับผมซึ่งถ้าใครที่มีเงินเยอะนะครับผมเงินเหลือนะก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผมเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นโฆษณาที่ถูกยิงเข้ามานะครับผมในจากโลกจริงนะครับเข้าโลกเสมือนนะครับผม นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้นะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นทิศทางที่ดีนะครับผมแต่ต้องมองทั้งโอกาสและอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับผมโอกาสแล้ว โอกาสของมันคือ โฆษณานะครับผมที่จะเข้าถึงนะครับผมแต่อุปสรรคของมันก็มีนะครับผมเช่นว่า ทิศทางที่เราติดไว้เนี่ยมันไม่ได้เห็นเด่นชัดนะครับผมก็อาจจะถูกลดหลั่นกันไปนะครับผมก็ว่ากันไปในลักษณะนี้นะครับ อันต่อมานะครับผมเป็น Tranquility นะครับผม City นะครับก็ใน Chain Harmony นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นแนวนี้นะผมมันเปิดมิ้นท์ไปแล้วแหละแต่อันนี้ผมไม่ทันนะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้สู่กันฟังเฉยๆนะครับผมราคาเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด โดยประมาณนะครับ มันรายละเอียดมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับผมซึ่งคนที่ติดตามเขาก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะผมว่านะครับยังไงก็ตามถ้าคุณจะเข้าไปเล่นหรือลงทุนจริงก็พยายามเช็คให้ดีนะครับผม ราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะลดลงกว่าเดิมนะในราคาแม็กซ์สุดนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับขออนุญาตนะ น่าจะอยู่ที่ราวๆสองดอลลาร์นะครับผมจากตอนมกรานะแล้วก็ช่วงนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม ในการเข้าซื้อค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็มูลค่าของตลาดก็ไม่ได้เยอะอย่างนั้นนะครับผมอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะเป็นอะไรที่คุณจะต้องคิดคำนวณให้ดีนะครับผมในก่อนเข้าซื้อนะครับผมใน NFT Key ราคาขายอยู่ที่ สามพันแปด ร้อย นะครับผมที่แพงที่สุดนะครับในเวลานี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าราคาถูกที่สุดก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับผม อยู่ที่ความชอบของคุณนะไม่ใช่สิ่งที่ผมจะแนะนำได้นะครับผมแต่ผมมองว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่ถ้าคุณชอบแนว Roblox นะครับผมก็น่าจะสนใจนะครับผมแต่สำหรับผมผมขอผ่านนะครับผม ในช่วงเวลานี้อ่ะสุดท้ายนะครับผมที่จะพูดถึงนะครับผมที่พูดถึงไม่ได้ที่จะลืมพูดถึงไม่ได้นะครับคือตัว Farm Planet ที่ถูก ลักไปเรียบร้อยนะครับลักอย่าง ไร้เยื่อใยนะครับผม ในหัวข้อข่าวเขาบอกว่ามีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับผมกับตัว Twitter นะครับผมที่ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะมีส่วนกับเดฟนักพัฒนานะเพราะว่าอย่างแรกเลยนักพัฒนาเกมเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีความไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมซึ่งมองว่าการถูกจ้างไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มีส่วนที่ความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้นะครับก่อนที่ดูเข้ามาดูเกมนะ คืออย่างแรกคือตัวทีมเนี่ยไม่ได้เปิดหน้าเปิดตานะครับผมมีแต่เทเลแกรมอย่างเงี้ยอันนี้ความคือความเสี่ยงอันนึงนะครับผมที่คุณควรจะต้องรู้นะครับผมถ้ามีอย่างนี้นะ ปล่อยผ่านไปครับไม่ว่าเกมมันจะดีมันจะมีคนสนใจเยอะขนาดไหนนะครับผมไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันนะครับผม อันที่สองนะครับผมคุณสามารถดูได้นะถ้ามันถ้ามันออกมาแล้วมันเร่งนะครับผมในการขายนะใน Marketplace นะครับผม ก็ มองมองไว้ว่าไม่โอเคแล้วนะครับผมซึ่งถ้ามันอย่างนี้นะครับผมรายละเอียดของตัวเกมนะ ผมรู้สึกว่า มันมีความคล้ายคลึงกับ เกมบางเกมที่ผมเห็นในประเทศนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าคงจะไม่ใช่หรอกมั้งนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนไทยพอสมควรนะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่ารายละเอียดของคนที่เอามาแชร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็พยายามดูให้ดีๆนะฮะบางทีมันก็อันตรายนะครับผมการรับโฆษณาบางอย่างเนี่ยบางคนไม่ได้สนใจนะครับสนใจแต่ยอดนะครับผมสำหรับผมไม่ได้สนใจยอดนะครับ สนใจความเป็นจริงมากกว่านะ ในส่วนของรถอ่าส่วนของ บี เอส ซี นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราสามารถดูได้นะคือคอมเมนต์ของเขานะครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องดูเยอะขนาดนั้นถ้ามันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกคอมเมนต์มากกว่า สิบ ยี่สิบ คอมเมนต์บอก scam เนี่ยเราถอยหนีออกมาเลยนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไปตรวจนะครับผมซึ่ง ส่วนของคอมเมนต์ก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับผม เราสามารถดูอีกส่วนหนึ่งได้นะครับผมส่วนตัว holder นะครับผมที่ถ้ามันอยู่ใน Pancake Swap กับ Pink Sale เนี่ยเยอะนะครับผมจำนวนที่มันเยอะอย่างเงี้ยมันมีโอกาสมีความเสี่ยงสูงนะยังไงก็เรามาระวังให้มากนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนนะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยการที่บางบางคนบางท่านนะครับผมสนใจเกมนะแล้วก็ไม่ได้ไปดูพื้นฐานของมันนะครับผมแล้วก็เอามันตะบี้ตะบันนะครับผมแชร์นะครับผมแล้วก็แชร์ตัวมิ้นนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมสำหรับใครหลายคนนะอย่างที่ผมผมขอเปรียบเทียบนะครับผมใน Continuum ให้ดูนะ คือ Continuum World เนี่ยมันมี stake เหรียญนะครับผมก่อนที่จะไอ้นี่นะซึ่งผมมองว่าเอาจริงนะในตัวผมในตัวในตัวผมเองนะผมรู้สึกว่า Continuum เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อย work อย่างที่คิดละนะครับผมแต่ก็โอเคอะ ซี อี โอ มันพยายามปัดนะครับซึ่งเราเห็นนะ ซี อี โอ นะครับผมเห็นชัดๆนะมันมี LinkedIn ให้เราดูนะครับผมซึ่งมีความเป็นจริงนะ ซึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูได้นะครับผมแล้วก็ที่ดินก็สามารถซื้อซื้อหาได้นะครับในช่วงเวลานี้ที่ดินน่าจะเกือบใกล้หมดแล้วล่ะผมว่านะ เอาจริงตอนตอนที่ดินเลเวลสี่ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมเพราะว่าผมไปซื้อตอนไอไอตัวเลเวลที่สูงๆนะครับผมแล้วก็ น่าหงุดหงิดใจพอสมควรนะในการที่จะไอ้นี่นะ presale หมดไปแล้วนะครับผม ก็รอไปรอบรอบหน้าในการขายนะครับก็ค่อยว่ากันนะฮะราคาก็น่าจะขึ้นเละเทะนะครับผม แต่เบื่อเอาจริงเบื่อจริงนะว่าราคาที่มันแบบมันปั่นอย่างนี้นะครับผมผมว่ามันค่อนข้างที่จะ น่าหงุดหงิดใจพอสมควรนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับใครที่เข้าไปแล้วมองว่าเอ้ยเกมเป็นต้นสายนะครับผมอย่าใช้แค่เพียงว่ามีคนพูดให้คุณฟังนะซึ่งแม้แต่ผมเองที่พูดให้คุณฟังคุณก็ต้องชั่งใจนะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ย ผมผมเช็คแล้วนะแต่บางทีเนี่ยนักพัฒนาเขาไม่ได้เอื้ออารีให้เรานะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมสวัสดีนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนั้น ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหานะครับผมและทุกคนเคยเจอรักนะครับผม คำว่ารักพูดว่าเขาเจ็บนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ